เจาะข่าวเด็ดโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประเด็นเด็ด7สีในวันอังคารที่ 9 เมษายน 2567 กับดิฉันบัวบูชาปุณณันท์ค่ะ ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ใครจะไปคิดคะว่ากำลังสนุกมวนจอยเซิร์งอยู่หน้าเวทีหมอลำอยู่ดีๆนะคะ ก็มีวัยรุ่นจากไหนไม่รู้ค่ะ มากระหน่ำแทงผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีปุ่ม จนเสียชีวิตหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้ค่ะตำรวจกำลังเค้นสอบอย่างหนักว่าปมเหตุมาจากอะไร มาจากการชิงทรัพย์ หรือมาจากการทะเลาะวิวาทกันแน่ ติดตามเรื่องนี้จากคุณไพศาลรัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ตำรวจสภ.วังสะพุงจังหวัดเลยเข้าเก็บรวบรวมพยานหลักฐานบริเวณหน้าเวทีแสดงหมอลำในสนามกีฬาอำเภอวังสะพุงหลังเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุนายบุญเกื้อโสคำผาอายุ 55 ปีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายถูกคนร้ายกระหน่ำแทงบริเวณลำคอ1แผลและตามร่างกายอีก4แผลเสียชีวิตอยู่ข้างสนามโดยบริเวณจุดเกิดเหตุพบสร้อยคอทองคำของผู้เสียชีวิตตกอยู่2เส้นจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน หนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะกำลังเดินไปปัสสาวะข้างรถเห็นผู้เสียชีวิตกำลังชกต่อยอยู่กับชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่แต่เห็นว่าผู้เสียชีวิตสู้ไม่ได้จึงเข้าไปห้ามแต่กลับถูกชายคนดังกล่าวชักมีดออกมาข่มขู่แต่เขาพยายามห้ามทั้งสองคนก่อนเดินกลับไปนั่งดื่มสุราตามปกติจนมาทราบอีกทีว่าชายที่ตนเข้าให้การช่วยเหลือถูกแทงเสียชีวิต
เยี่ยวอยู่มันซัดกันตรงนี้น่ะ
กี่คน
สองคนเนี่ยเดียว
อ่า
ตอนนี้ไอ้ตัวใหญ่มันก็ใส่เอาใส่เอาอ่ะผมเยี่ยวผมก็ทนดูไม่ได้นะ
อ่า
มึงทำอะไรวะ ชากคอเสื้อมันแล้วมีดมาขู่ผม
อืม
มีดดำๆเนี่ยนายตำรวจเก็บไปแล้ว
อ่า
ครับ
ไอ้คนตัวใหญ่ก็เลยแทงไอ้คนนี้ใช่ไหม
ไอ้
ไอ้แทงไม่เห็นไหม
แทงไม่แทงผมไม่รู้
ผมไม่รู้
หลังจากนั้นผมแยกมวยปุ๊บผมนึกว่ามันจบกันแล้ว
อ่า
ผมไปกินนั่งกินเหล้าแล้ว
อืม
ไม่รู้มันแทงกันตอนไหนผมไม่รู้
อืม
หลังจากนั้น ambulance ตำรวจมา
ด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าสามีเป็นคนชอบดูการแสดงหมอลำได้มีการแต่งตัวใส่สร้อยคอทองคำตามปกติมากับเพื่อน3คนซึ่งเพื่อนที่เดินทางมาด้วยเล่าให้ฟังว่าขณะอยู่หน้าเวทีสามีเกิดปวดปัสสาวะจึงเดินไปปัสสาวะข้างรถเพราะไม่อยากเดินเข้าห้องน้ำแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
เพื่อนบอกว่าพี่ผมไปเยี่ยวห้องน้ำ
ครับ
เรา
อ่า
วันนี้ ไปเยี่ยวบอเราป้าท่านก็เลยว่าบอพี่พอไป
อืม
เรา ก็เลยไป
อ๋อ
บอกว่าไปเยี่ยวข้างรถหัวหันมุมมืดเอาไม่ต้องไปห้องน้ำ
มาอ๋อ
ก็ไปแล้ววันนี้ไปกับเพื่อนอีกไหมคนนึงแล้วอยู่คนละมุมกันคนละช่อง
อ่ะแล้วเพื่อนแกเห็นตอนต่อสู้อะไรกันไหม
บ่เห็น
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
มีแต่เห็นล้มลงแล้วนึกว่าแกเป็นลม
ส่วนการติดตามตัวคนร้ายตำรวจสภ.วังสะพุงเร่งเก็บพยานหลักฐานและมีการเรียกสอบปากคำพยานแวดล้อมและเพื่อนคนสนิทผู้เสียชีวิตพร้อมเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุนอกจากนี้ตำรวจได้คุมตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นชายที่เห็นเหตุการณ์พบมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดเร่งสอบปากคำและคลี่ปมในการก่อเหตุครั้งนี้ให้ญาติคลายข้อสงสัยเบื้องต้นมีการตั้งปมก่อเหตุคือเรื่องชิงทรัพย์และเรื่องเหตุทะเลาะวิวาทซึ่งหน้า ไพศาลรัตนบันเทิงประเด็นเด็ด7สี รายงาน
คุณผู้ชมครับไปดูการจับกลุ่มเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเปิดเว็บพนันมา2 ปีค่ะมีบ้านหรูไว้อยู่มีรถหรูเอาไว้ใช้นะคะแต่ว่าไม่ทันจะได้ใช้นานเลยค่ะล่าสุดค่ะโดนจับกลุ่มแล้วค่ะบ้านพักหรูที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะนี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เข้าจับกลุ่มนายสิทธิพรอายุ 34 ปีได้ที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่หลังมีการสืบทราบมาค่ะว่านายสิทธิพรลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์มานานถึง 2 ปีพร้อมกับของกลางเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 2 เครื่องซิมโทรศัพท์มือถือเกือบ 300 ซิมพร้อมบัญชีธนาคารทั้งของตัวเองและบัญชีธนาคารที่เป็นบัญชีม้ารวมๆแล้วกว่า 50 เล่มพบมีเงินหมุนเวียนในบัญชีทั้งหมดประมาณ 160 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะยังพบอีกว่าก่อนที่ตำรวจจะเข้าจับกลุ่มเพิ่งจะมีเงินที่ลูกค้าเว็บพนันโอนเข้ามาอีกกว่า 100,000 บาทด้วยกันจากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเคยทำงานเป็นลูกจ้างเว็บพนันอื่นและเห็นช่องทางก็เลยมาเช่าบ้านเปิดเว็บพนันเองเมื่อ 2 ปีก่อนส่วนซิมโทรศัพท์จำนวนมากเคยให้ลูกน้องใช้ทำการตลาดชักชวนลูกค้าเล่นพนันส่วนใหญ่แล้วนะคะลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนแล้วก็นักศึกษา จนทำมานะคะจนมีฐานะร่ำรวยซื้อรถยนต์หรูเอาไว้ใช้จนมาถูกตำรวจสืบทราบแล้วก็จับกลุ่มในที่สุดค่ะเบื้องต้นค่ะตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีในข้อหาจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมโดยให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นการพนันออนไลน์รวมไปถึงมีการดำเนินคดีกับเจ้าของบัญชีม้าทั้งหมดด้วยนะคะ ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะมาดูขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดแก๊งอ่องฟ้าแก๊งค้ายานรกไม่แผ่วเลยค่ะในรอบ3วันนะคะเจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับได้มากกว่า12ล้านเม็ดด้วยกันติดตามครู่เดียวค่ะ
คุยข่าวทุกประเด็น เข้มข้นทุกเนื้อหา ไขข้อข้องใจด้านกฎหมาย
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาว่ากันแบบนี้
ล้วงลึกทุกปมข่าว
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาท
คุยข่าวครบจบทุกประเด็น ในข่าวเย็นประเด็นร้อน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16 นาฬิกา
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม 6 มกราคมนี้ 17:30 น.ถกกันด้วยข้อมูล ไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ถกไม่เถียง Weekend เข้มข้นทุกข่าว เล่าครบทุกอารมณ์
ผู้หญิงคนนี้เห็นบอกเป็นเจ้าหน้าที่ศาลบุกไปยิงทนายความค่ะ4 นัดดับคาที่เลยนะคะ
คม ชัด ซัดทุกประเด็น วงการตำรวจสีกากีตกลงมันจะเป็นยังไง
มันจะไปจบที่ตรงไหน
วงการตำรวจลึกลึกมันเป็นยังไง กับทินโชคกมลกิจและบีกัมมาลาศพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้า ทางช่อง 7HD กด 35
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ t e r o Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง 7 สอบถามรายละเอียด โทร 065 214 1666
เราทำท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ใช้ชื่อว่าหอมป่าจากค่ะ เรานำสิ่งสำคัญของต้นจากมาทำเช่น ความพิเศษของเกสรหลังใบจากที่เรียกว่านมจากนะคะ แล้วก็ดอกจากซึ่งมีกลิ่นหอม มันก็จะมีสรรพคุณทางสมุนไพร แก้ร้อนใน แก้ไอระคายคอ แก้ภูมิแพ้แล้วก็ปรับสมดุล เป็นชานะคะเรียกชาแต่เป็นสมุนไพรนะคะ ไม่มีคาเฟอีนใดทั้งสิ้นสำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากลองชิมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ thailandpostmart.com ค่ะ ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือนะคะ
หลายคนเคยมีความฝันอยากเล่นดนตรีได้ พ่อแม่หลายคนอยากมอบความสุขของการเล่นดนตรีให้กับลูกหลาน เพราะการเล่นดนตรีส่งผลดีต่อ
กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมดราม่าเรื่องยาบ้า 5 เม็ดเป็นแค่ผู้เสพยังเถียงกันไม่จบนะคะแต่ว่าผู้ขายยาบ้าบอกขอไปต่อไม่รอแล้วนะล่าสุดค่ะแก๊งอ่องฟ้านะคะลอบขนยาบ้าอีก5,800,000 เม็ดค่ะแถมผู้ต้องหาไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเพื่อนสนิทกับนายอ่องฟ้าที่ก่อนหน้านี้โดนจับไปแล้วค่ะเขาบอกว่าจะไม่ขายจะไม่ค้าก็ไม่ได้เพราะว่าโดนขู่ฆ่ายกครัวเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันนะคะจากคุณรัตนกรโต๊ะหมัดค่ะ
หมอบลงหมอบลง หมอบลง
แล้วยาที่รับมาคือมาจากกลุ่มเดียวกันไหมครับ
น่าจะไม่ครับเพราะตอนออกฟ้าผมไม่รู้เรื่องเลยรู้อีกทีก็เกมไปแล้ว
นาทีตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 ตั้งด่านสกัดแก๊งค้ายานรกอ่องฟ้าหลังก่อนหน้าลอบขนไอซ์ 1.2 ตันโดยให้เด็กอายุ 17 ปีนั่งข้างมาด้วยหวังตบตาตำรวจหลังถูกจับนักบินเสี่ยงตายเข้าคุกแทนแต่ผู้สั่งการที่กบดานเพื่อนบ้านไม่ได้ใส่ใจหานักบินใหม่คราวนั้นลอบขนยาบ้า7,900,000 เม็ดนามสกุลเล่ายี่ปาหนึ่งในกลุ่มที่ตำรวจเฝ้าติดตามเนื่องจากมีการจับกุมผู้ต้องหานามสกุลนี้ขนยาเสพติดจำนวนไม่น้อย ล่าสุดตำรวจปส.3 สกัดจับยาบ้า 5,800,000 เม็ดซุกไว้ในกล้วยโดยลอบขนจากแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หวังกระจายเข้าในพื้นที่ชั้นในแต่ไม่รอดถูกด่านสกัดอย่างที่เห็นซึ่งหนึ่งในผู้ต้องหานามสกุลเล่ายี่ปาสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าปีนี้ลอบขนยาบ้ามาแล้ว2 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน 600,000 บาทเมื่อถามว่าได้เงินไปเยอะทำไมยังไม่หยุดอีกผู้ต้องหาร่ำไห้บอกเมียท้อง3 เดือนไม่อยากทำแต่ถูกแก๊งค้ายานรกข่มขู่หากไม่ทำขู่ฆ่ายกครัว
แล้วเนี่ยผมกะจะไม่ทำแล้ว
กะจะไม่ทำแล้วคือ
ผม เพื่อนผมเพิ่งเกมไงพี่ผมไม่เอาอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ครับไม่ทำก็โดนเก็บเหมือนที่ผมบอกพี่ครับ
คือเขาขู่เลยเหรอหรือว่ายังไง
ขู่ทุกอย่างครับ
เขาพูดว่าอะไรที่เขาขู่เรา
รู้ที่บ้านที่อะไรหมดถ้าไม่ไปก็เดี๋ยวจะสั่งคนมาเก็บ
แล้วเรามั่นใจได้ไงว่าถ้าเราทำให้เขาแล้วเขาจะไม่อะไรเรา
ตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ได้พี่
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าอย่าไปเชื่อผู้ต้องหาเยอะเพราะทันทีที่ถูกจับส่วนใหญ่มักตัดทอนไม่ยอมซัดทอดส่วนที่อ้างว่าถูกขู่ฆ่ายกครัวบอกทำไมไม่แจ้งตำรวจ
ยุทธวิธีก็คือใช้เงินล่อพอทำได้แล้วต่อไปก็ เอาปืนจ่อแล้ว นะว่าถ้าไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ มีปัญหานะครับญาติพี่น้องเนี่ยก็จะลำบากงั้นก็ฝากพวกนักบินนะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดเมื่อสมัครใจเข้าไปแล้วเนี่ยมันออกมายากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเข้าไป ทุกรายเนี่ยบอกตลอดว่าเลิกได้เลิก หยุดได้หยุดรู้ว่าโทษประหารนะรู้ว่าไปตายแทนเขาได้แต่ก็ยังทำ
โจทย์ใหญ่ของตำรวจรัฐบาลไม่ได้อยู่แค่นักบินเพราะยิ่งจับยิ่งเจอซ่อมงานต้องสกัดตั้งแต่ต้นทางชายแดนเพื่อนบ้านไม่ให้ทะลักเข้ามาในประเทศ ประกอบมาลีพันธ์ถ่ายภาพรัตนกรโตมัดประเด็นเด็ด7สีรายงาน
ผู้ขายจะค้าต่อนะคะตำรวจก็จะจับต่อเหมือนกันค่ะล่าสุดนะคะตามไปจับ3เครือข่ายที่ลักลอบขนยาเสพติดได้ผู้ต้องหามา4คนพร้อมของกลางเป็นยาบ้ารวมๆแล้วกว่า5ล้านเม็ดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะมีการขยายผลแล้วก็ติดตามยึดทรัพย์ต่อไปนะคะตำรวจภูธรภาค 4ค่ะแถลงผลกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดโดยรายแรกค่ะสภ.เชียงคานวางแผนจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยก่อนจับกลุ่มนายพัชรพลและนายจิตพงศ์พร้อมยาบ้า 3,480,000 เม็ดรายที่2ค่ะตำรวจภูธรภาค 4และสภ.บ้านแฮดสืบทราบมาว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดจำนวนมากที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามจึงวางกำลังเข้าจับกลุ่มนายภูทเนศขณะอยู่ในรถยนต์โดยจอดอยู่ที่ลานจอดรถร้านขนมจีนแห่งหนึ่งตรวจค้นภายในรถพบยาบ้ามากถึง 990,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ใต้ฝาท้ายรถยนต์ค่ะส่วนรายที่3นะคะชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 สืบทราบมาว่าจะมีการส่งยาเสพติดในพื้นที่อำเภอบ้านแพงจังหวัด
โอเค เดี๋ยวเขามานั่ง พี่
นครพนมค่ะจึงวางกำลังจับกลุ่มนายณัฐวัฒน์ขณะขับรถยนต์เข้ามาจอดที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งก่อนที่จะลงมายกกระสอบผ้า2ใบที่ซุกซ่อนอยู่ข้างทางเพื่อนำขึ้นรถเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวขอตรวจสอบ
รอบมานั่งมึง รอบนี้ได้ไหมยักสอบในรอบนี้ สองสอบ ปกติรอบทุกรอบเลยเมื่อไหร่ เทียสอบ
พบจังๆค่ะเป็นยาบ้า 570,000 เม็ดอยู่ภายใต้กระสอบดังกล่าว
คะแนนส้นไหน ปกติส้นไหนเป็นหลัก
ตรวจสอบประวัตินะคะยังพบว่านายณัฐวัฒน์เป็นผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการหลบหนีหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรีในความผิดฐานร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนท้องที่สภ.เมืองเพชรบุรีด้วย
ทิมเลย เขาจะบอกจุดเลยว่าให้ทิมเลย
ทางด้านพลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไข่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
เป็นยาบ้านะเดี๋ยวจำนวนค่อยไปนับละเอียด
4 ได้เดินทางไปสอบปากคำผู้ต้องหาโดย2ผู้ต้องหาที่ลักลอบขนยาเสพติด 3,400,000 เม็ดยอมรับนะคะว่าร่วมกับพวกอีก2คนที่ยังหลบหนีอยู่รับจ้างขนยาเสพติดจึงสั่งการให้เร่งสืบสวนขยายผลไปจับกลุ่มและใช้มาตรการยึดทรัพย์กับผู้สั่งการและผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ
ทุกรอบเลยเมื่อไหร่ เที ยสอบ คะแนนส้นไหนปกติส้นไหนเป็นหลัก
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะต้องบอกว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะทั่วทั้งโลกต้องเผชิญกับอุณหภูมิอุ่นที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเดือนดังกล่าวเลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันครู่เดียวค่ะ
คุยข่าวทุกประเด็น เข้มข้นทุกเนื้อหา ไขข้อข้องใจด้านกฎหมาย
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาว่ากันแบบนี้
ล้วงลึกทุกปมข่าว
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาท
คุยข่าวครบจบทุกประเด็นในข่าวเย็นประเด็นร้อน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16 นาฬิกา
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม 6 มกราคมนี้ 17:30 น.ถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ถกไม่เถียง Weekend เข้มข้นทุกข่าวเล่าครบทุกอารมณ์
ผู้หญิงคนนี้เห็นบอกเป็นเจ้าหน้าที่ศาลบุกไปยิงทนายความค่ะ4 นัดดับคาที่เลยนะคะ
คมชัดซัดทุกประเด็น วงการตำรวจสีกากีตกลงมันจะเป็นยังไง
มันจะไปจบที่ตรงไหน
วงการตำรวจลึกลึกมันเป็นยังไง กับทินโชคกมลกิจและบีกำมลาศพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้าทางช่อง 7 HD กด 35
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ t e r o Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง 7 สอบถามรายละเอียด โทร 065 214 1666
เราทำท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ใช้ชื่อว่าหอมป่าจากค่ะ เรานำสิ่งสำคัญของต้นจากมาทำเช่น ความพิเศษของเกสรหลังใบจากที่เรียกว่านมจากนะคะ แล้วก็ดอกจากซึ่งมีกลิ่นหอม มันก็จะมีสรรพคุณทางสมุนไพรแก้
กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าน่าเห็นใจจริงๆนะคะชาวเมืองเชียงใหม่บอกไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วค่ะทั้งร้อนทั้งฝุ่นนะคะซึ่งล่าสุดค่ะค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ยังสูงเกินค่ามาตรฐานอยู่ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็มีการสั่งเพิ่มมาตรการให้ดูแลผู้ป่วยให้มากขึ้นค่ะ สภาพอากาศในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่วันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นค่ะยังคงมีหมอกควันปกคลุมอย่างหนักแล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมีค่าฝุ่น PM 2.5 สูงถึง 170 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าสูงเกินค่ามาตรฐานและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยตรงเลยนะคะ เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพของประชาชนมีการไปเยี่ยมประชาชนในกลุ่มเปราะบางที่อาจได้รับผลกระทบจากการสูดดมฝุ่น PM 2.5 นายแพทย์ชลน่านบอกว่ามีการวางมาตรการรองรับ 4 ด้านหลักเพิ่มการเฝ้าระวังโรคมะเร็งปอดโดยจัดทำโครงการต้นแบบคัดกรองมะเร็งปอดด้วยวิธีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบใช้ปริมาณรังสีต่ำหรือว่า Low Dose CT Scan และเตรียมเสนอเพิ่มสิทธิในการรักษาโรคมะเร็งปอดเพิ่มเติมในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อให้ผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการรักษาได้ค่ะ พูดถึงเรื่องความร้อนนะคะคุณผู้ชมยอมรับเลยค่ะตอนนี้ร้อนจริงๆนะคะซึ่งเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะทั่วโลกต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่อุ่นที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวเลยเนี่ยนะคะโดยทั่วโลกค่ะต้องเผชิญกับอุณหภูมิสูงสุดต่อเนื่องเป็นเดือนที่10ติดต่อกันแล้วนะคะหน่วยบริการและสังเกตการชั้นบรรยากาศโคเปอร์นิคัสของสหภาพยุโรปรายงานว่าอุณหภูมิทั่วโลกนะคะในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นกว่าในช่วงยุคก่อนอุตสาหกรรม 1.68 องศาเซลเซียสซึ่งอุณหภูมินี้ค่ะถือเป็นอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นที่สุดที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมและทั่วทั้งโลกต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่10ติดต่อกันแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะในช่วง 12 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนับไปจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะอุณหภูมิทั่วโลกเพิ่มขึ้นเฉลี่ยในยุคก่อนอุตสาหกรรม 1.58 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นผลจากปรากฏการณ์เอลนิโญที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วบวกกับการที่ทั่วโลกต้องใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากฟอสซิลซึ่งเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศจนกลายเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจกและทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นทางด้านผู้อำนวยการศูนย์การบินอวกาศก็อดดาร์ดขององค์การนาซานะคะแสดงความวิตกค่ะว่าถ้าอุณหภูมิทั่วโลกไม่ลดลงภายในช่วงท้ายฤดูร้อนก็คือปลายเดือนสิงหาคมนี้มีแนวโน้มสูงมากนะคะที่โลกจะต้องเผชิญกับอากาศร้อนจัดเป็นประวัติการณ์แม้ว่าในปี 2566 ที่ผ่านมาอุณหภูมิทั่วโลกจะพุ่งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ปี 2393 ซึ่งเป็นช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรมแล้วก็ตามค่ะ มาดูความเดือดในวงการกีฬากันบ้างนะคะคุณผู้ชมสุธีพัฒน์ประทีปเทียนชัยคว้าแชมป์ All Thailand Golf Tour รายการแรกในการเล่นอาชีพค่ะ All Thailand Golf Tour รายการสิงห์แชมเปี้ยนชิพ 2024 ที่สนามระยองกรีนวัลเล่คันทรีคลับจังหวัดระยองวันสุดท้ายสุธีพัฒน์ประทีปเทียนชัยทำเพิ่ม 1 อันเดอร์รวม 4 วัน 6 อันเดอร์คว้าแชมป์ไปครองเอาชนะอติรุธวินัยเจริญชัยกับวีรวิทย์นาคประชาที่ 2 ร่วมสโตรกเดียวสุธีพัฒน์รับเงินรางวัลไป 450,000 บาทค่ะ ส่วนจักรยานทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ BRIC Superbike Championship 2024 สนามที่ 1 ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์รุ่น Superbike 1,000 ซีซี สแตมอภิวัฒน์วงธนานนท์นักบิดจากทีม Yamaha TNP PTT Rubicon บิดนำม้วนเดียวจบค่ะคว้าแชมป์ไปครองเวลา 19 นาที 33.237 วินาที เอาชนะจักริดแสวงสวัสดจาก East NJT Racing Team 3.643 วินาทีไปได้ค่ะ หมดเวลาของประเด็นเด็ด7สีแล้วนะคะ บูบูชาและทีมงานลาไปก่อนพบกันในคืนวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ